Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับมิกกี้เสร็จรถสวยกับรถที่อยู่ด้านบนด้านหน้าของผมนะครับคันนี้ทำอะไรนะฮะคันนี้เป็นบริการการยกล้างช่วงล่างครับที่ร้านเราจะมีอยู่2แบบยกล้างแบบถอดล้อกับแบบไม่ถอดล้อคันนี้เลือกแบบไม่ถอดล้อแล้วพาไปดูความสะอาดกันว่าแบบไม่ถอดล้อสะอาดขนาดไหนนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะสำหรับบางคนนะก็กลัวว่าศูนย์จะเสียน็อตจะบิ่นอะไรเงี้ยหรือว่ามีความอันตรายกลัวเรื่องล้อไม่ต้องถอดไม่ถอดก็ได้ครับผมยิ่งดีฮะก็ไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของผมนะครับก็ดีครับแต่ว่าถามว่าสะอาดได้ขนาดไหนก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับคันไหนที่แบบ ล้วงยากนะครับก็ล้วงเท่าที่เราจะล้วงได้นะครับแบบไม่ต้องถอดก็จะสามารถช่วย save นะครับในเรื่องของความปลอดภัยแต่ว่าในส่วนของข้างล่างเนี่ยมันก็จะสะอาดอย่างนี้อยู่แล้วเห็นไหม ให้หลายๆคนได้ดูกันนะครับว่ายกล้างช่วงล่างเนี่ยสามารถทำให้สะอาดได้ขนาดไหนนะครับแต่สำหรับรถใหม่นะครับบอกว่าคันนี้ค่อนข้างใหม่มันก็สะอาดอยู่แต่ถ้ารถเก่าหน่อยเนี่ยเราก็จะทำความสะอาดที่ค่อนข้างนานหน่อยแต่เราก็จะ ทำให้เยอะที่สุดนะครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าเยอะที่สุดก็คือทำให้ได้ดีที่สุดนั่นแหละนะครับว่ามันจะได้ขนาดไหนนี่พาดูครับคานเคินสวยงาม ท่อเธอจากรถใหม่อันนี้ จะเป็นรถใหม่อยู่แล้วนะครับคันนี้นะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับใครที่สนใจทำการ ยกล้างช่วงล่างแบบนี้ก็ใช้เวลานิดนึงประมาณคันหนึ่งประมาณ 2-3 ชั่วโมงให้เวลากันหน่อยก็จะได้ออกมาอย่างนี้ครับใครที่ชอบแบบนี้เลือกเลยวันนี้มิกกี้เสียวสวยสวัสดีครับ